สวัสดีครับ ผมกอล์ฟพิบูลพงศ์มารับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ครับ วันนี้ผมขอเสนอ Seven Habits เจ็ด อุปนิสัยที่ทุกคนควรมี เชิญรับชมกันได้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะรีบไปไหนเนี่ยฮะ
แล้วคุณคือใครครับ
ผมนายณัฐพรจังกจิตครับ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเนี่ย เรามาดูวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของโครงการนี้กันก่อนดีไหม
จัดมาเลยครับ
ครับผม โอเคครับสำหรับโครงการ Seven Habits หรือโครงการ เจ็ด อุปนิสัยที่ทุกคนควรจะมีนะครับ เป็นโครงการที่สถานศึกษาทั่วโลกเนี่ยได้ยอมรับและนำมาใช้กับการศึกษาของตน โดยโรงเรียนสารสาสน์วิเทศร่มเกล้าของเรา หรือท่านสุทธิพงษ์ยงกมล ก็ได้นำปรับมาใช้กับโรงเรียนของเราเหมือนกันครับ โดยท่านได้เห็นความสำคัญของโครงการนี้ว่าเป็นโครงการที่เป็นการละลายพฤติกรรมของเด็กที่ไม่ดีทำให้เด็กเหล่านั้นเป็นเด็กที่มีคุณภาพครับ ครับและที่สำคัญเลยนะครับ โครงการนี้เปรียบเสมือนเข็มทิศชีวิตของเรา และเป็นตัวช่วยให้เราเลือกทางเดินได้ถูกต้องในอนาคตครับ
โอ้โห ข้อมูลนี่สุดยอดมากเลยครับ
ใช่แล้วครับ
คราวนี้ตาผมบ้างนะ มาพบกับ Seven Habits กันเลยครับ
ไปเลยครับ ข้อหนึ่ง สำหรับข้อหนึ่งก็คือการริเริ่มก่อนหรือว่า be proactive นั่นเองครับ
มันคืออย่างครับ
ก็เวลาที่คุณต้องการอะไรคุณก็ต้องเป็นฝ่ายริเริ่มก่อนซะบ้างสิครับ จะไปรอคนอื่นเขาได้ยังไงเนี่ย
ทุกทีผมก็รอคนอื่นนะครับ ข้อสองครับ
สำหรับข้อสองเนี่ยก็คือการเริ่มด้วยจุดหมายในหัวใจของเรานั่นเอง
Begin with the end in mind คุณเข้าใจไหมครับ
ผมไม่เข้าใจคุณพูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ผมก็ไม่เข้าใจครับ <laughs> งั้นเราขอเชิญมิสสาริสามาให้ความรู้ณที่นี้ครับ
ไปชมกันเลยครับ
เริ่มต้นด้วยจุดมุ่งหมายในใจ ครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ สมมุตินักเรียนจะต่อจิ๊กซอว์ หนึ่งพัน ชิ้น นักเรียนเทกระจัดกระจายเต็มโต๊ะเลย โดยที่นักเรียนลืมมองภาพตัวอย่าง นักเรียนไม่มีรูปภาพ จะต่อยังไงล่ะทีนี้ อันที่จริงแล้วนะคะ นักเรียนต้องมองภาพตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบ แค่นาทีเดียวก็จะมีผลต่างอย่างล้นเหลือ เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม นักเรียนไม่มีภาพอยู่ในสมอง จะเริ่มต้นอย่างไรล่ะทีนี้ เอาละค่ะ ทีนี้นักเรียนลองมาคิดถึงชีวิตของตัวเองกับจิ๊กซอว์ หนึ่งพัน ชิ้น นักเรียนมีจุดมุ่งหมายในชีวิตแล้วหรือ นักเรียนมีภาพที่เด่นชัดในสมอง แล้วหรือว่าอีกหนึ่งปีข้างหน้า ห้าปีข้างหน้า นักเรียนจะเป็นอย่างไร หรือว่านักเรียนยังงุนงงสับสนอยู่ในจิตใจ คิดให้ดี คิดให้ลึก คิดให้หนัก นักเรียนจะทำชีวิตอย่างไรในอีกหนึ่งปีที่มันจะผ่านเข้ามา นักเรียนรู้สึกอย่างไรในใจ นักเรียนมีคุณสมบัติใดติดตัวบ้าง พึงระลึกอยู่เสมอนะคะ ว่าคนที่นักเรียนประทับใจ ทั้งในชีวิตจริงและในมโนภาพ คือคนที่นักเรียนอยากเป็น จงลิขิตชีวิตตัวเอง ถ้านักเรียนไม่ทำอย่างนั้น จะมีคนเข้ามาช่วยจัดการชีวิตให้นักเรียน นี่แหละค่ะ คือเริ่มต้นจุดมุ่งหมายในใจ
ขอบคุณครับขอบคุณครับมิสสาริสาที่ให้ความรู้เราณที่นี้ครับ
ขอบคุณครับ เราไปต่อกันข้อสามเลยดีกว่า ไป ข้อสาม สำหรับข้อสามของเรานั้นก็คือการจัดความสำคัญของเราให้ถูกต้องนั่นเอง
Put first things first
ใช่แล้ว
เช่นเวลาเราจะสอบวิชาไหนก่อนนี่เราต้องอ่านวิชานั้นก่อนใช่ไหมครับคุณเวฟ
ถูกต้องเลยครับ เราต้องจัดความสำคัญของแต่ละวิชาให้ถูกต้อง
แต่ทำไมข้อนี้มันสั้นจังครับ
ดีแล้วล่ะครับคุณก๊อฟ
ทำไมครับ
ตอนนี้ข้าศึกผมบุกหนักมากเลย
เฮ้ยคุณเวฟคุณเป็นอะไรครับ มาตัดเข้าโฆษณาก่อนนะครับ
อะไรไม่ ไม่เป็นไรอ่ะ
สงสัยพูดเยอะไปหน่อยวะคอแห้ง
ไม่เป็นไร
ฮะน้ำดื่มตาสาศาสตร์ น้ำดื่มตาสาศาสตร์ใสสะอาดทุกหยด ข้อสี่
สำหรับข้อสี่ของเรานั้นก็คือการคิดแบบชนะหรือว่า
Think win win และ Think win win นี่มันยังไงครับคุณเวฟ
Think win win ก็คือการคิดแบบชนะหรือการเป็นผู้นำสูงนั่นเองสำหรับการคิดแบบเป็นผู้นำสูงเนี่ยเราไม่ได้ต้องการผู้แพ้นะครับ แต่เราต้องการให้ทุกคนเนี่ยออกความเห็นเท่ากัน ข้อห้าครับ ครับสำหรับข้อห้านั่นก็คือการเข้าใจคนอื่นก่อนที่คนอื่นจะเข้าใจเรานั่นเอง หรือว่า
Seek first to be understand than to be understand ครับ
ใช่แล้วครับ ข้อนี้ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับ มันคือการเอาใจเขามาใส่ใจเรานั่นเอง ไปที่ข้อหกกันเลยดีกว่าครับ
ครับผม
ข้อหกครับ ครับผมสำหรับข้อหกของเรานั้นก็คือการประสานพลังสร้างสิ่งใหม่นั่นเอง หรือว่า
Synergize ครับผม
ใช่แล้วครับ ได้ข่าวมาว่าหัวข้อเนี่ยมีเกมมาทดสอบให้เราเล่นกันด้วย
ครับซึ่งเกมนี้นะครับทำให้เรารู้กันไปเลยครับคุณเวฟว่าใครมี Seven Habits ที่แท้จริงครับ
งั้นเรามาเล่นเกมนี้กันก่อน แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราไปชมเกร็ดความรู้เล็กน้อยจากมิสธันวลัยกันก่อนดีกว่าไหม ไปเลยครับมิสบี
เกม NASA Exercise เป็นเกมที่เสริมสร้างในเรื่องของอุปนิสัยที่ หก คือ Synergize ซึ่งหมายถึงการสร้างผลลัพธ์แบบทวีคูณจากการทำงานร่วมกับผู้อื่น เกมนี้เป็นเกมที่ฝึกในเรื่องของการสื่อสารทำให้เราเป็นคนคุยกับคนอื่นรู้เรื่อง มีทักษะของการประสานงานและร่วมมือ คือฝึกความเป็นผู้นำหรือว่าหัวหน้าทีม ซึ่งในการทำงานต่างๆนั้น เราไม่สามารถทำคนเดียวได้อย่างแน่นอนค่ะ จะต้องมีเพื่อน มีการสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลอื่น สรุปก็คือเราเป็นสัตว์สังคมนั่นเองค่ะ และสิ่งที่สำคัญเราจะประสบความสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกับผู้อื่น
มาถึงข้อเจ็ดแล้วนะครับ
สำหรับข้อเจ็ดของเรานั้นก็คือการลับเลื่อยให้คมอยู่เสมอนั่นเอง
หรือว่า sharpen the saw นั่นเองนะครับ
ไม่ได้หมายความว่าลับเลื่อยจริงๆนะครับแต่หมายให้เราทำข้อหนึ่งถึงข้อหกอย่างสม่ำเสมอ
ครับพอเราทำข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดเรียบร้อยแล้วแล้วผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็นไงครับคุณเวฟ
งั้นเราไปชมตัวอย่างจริงๆกันเลยไหมคุณก๊อฟ
ได้เลยครับ
ไปเลยครับ
ชมครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐนันท์ลำเพยครับ ก็คือตั้งแต่ผมเข้ามาในโครงการ Seven Habits อ่ะทำให้ผมรู้ถึงอะไรหลาย ๆ อย่างที่ผมไม่รู้ เช่นจุดยืนในในอนาคตของเราว่าเราจะเป็นอะไร หรือว่าสิ่งที่เราบกพร่องแบบสิ่งที่เราทำไม่ได้ ก็อยากให้เพื่อนๆอ่ะเข้ามาโครงการนี้กันเพื่อจะได้รู้ว่าในอนาคตอ่ะเราอะอยากเป็นอะไรอยากเรียนอะไร เพราะว่าตั้งแต่ผมเข้ามาทำให้ผมมีสมาธิมากๆในการทำงานทำกิจกรรมทำให้มีความสามัคคีกันได้เล่นเกมอะไรต่างๆด้วยกัน ดังนั้นก็สิ่งที่ผมจะบอกก็มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ
อ่าเราก็ได้ชมตัวอย่างจริงๆไปแล้วนะครับสำหรับ Seven Habits เนี่ยหรือเจ็ดอุปนิสัยที่เราควรจะรู้เนี่ยเมื่อเรารู้ไปแล้วเราลองถามตัวเองดูให้ดีว่าเราควรจะทำตามเขาหรือไม่
ใช่ครับแล้วน้องๆสามารถเอา Seven Habits นะครับมาใช้ในชีวิตประจำวันของน้องๆได้นะครับ แล้วทำแล้วได้ผลไหมครับคุณเวฟ
พวกเราลองทำมาแล้วครับซึ่งมันได้ผล
ได้ผล
พวกเราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โครงการ Seven Habits เริ่มต้นจากฝ่ายปกครองร่วมกับฝ่ายวิชาการ คัดกรองนักเรียนที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมเรื่องระเบียบวินัย และผลการเรียนที่ต่ำ ขาดความรับผิดชอบ จึงได้เกิดโครงการนี้ขึ้น เพื่อปรับเปลี่ยน แก้ไข พฤติกรรมนักเรียนไปทางที่ดี ฝ่ายปกครองหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ถ้านักเรียนประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัย จะทำให้นักเรียนมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น และจะทำให้ผลการเรียนดีขึ้นตามลำดับต่อไป
หรือ begin with the end in the mind
มันจี้อะไรอ่ะ
มึงมึงจับเข็มขัดกูทำไม
เอาไปเอาไป สะอาดและทุกหยดสะอาด
เอ้ยใสสะอาดทุกยอด
น้ำหนึ่งตาสารศาสตร์สายสาร
น้ำดื่มตาสาใสสะอาดทุกหยด
เออ
อาหารแล้วเพื่อนเพื่อนเหม็นอื้อหือ
แล้วกูท้าตอนไหนวะ
ฮะ
เราตั้งแต่แรกนะตั้งแต่แรกเสร็จปุ๊บถ่ายเลยแล้วไปเตะบอลเลยจริง อ่ะ
น้ำดื่มตาสาสะอาดใสสะอาดทุกหยด
อ่ะ น้ำหนึ่งตาสารศาสตร์
กูจะพูดทำไมวะ น้ำดื่มตาสา อันนี้น้ำดื่มตาสา น้ำดื่มตาสารศาสตร์
มึงไม่ท้ากันเหรอ
เอาใหม่เลย
จริงเลยนะครั้งเนี้ย
เก็บตกมาแล้วจ้า ประจำจ้าท่าน